คลิปนี้ทำรถบังคับนะครับ เริ่มจากเราต้องทดสอบก่อนว่า MSphysics เราใช้ได้หรือไม่นะครับ ด้วยการสร้างพื้นผิว Make Group ไว้แล้วก็ทำสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ Make Group ไว้เป็นสี่เหลี่ยมสองอันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะ Copy นะครับ Copy สี่เหลี่ยมไปนะครับ จากนั้นนะครับผมให้คลิกขวาที่พื้นผิวนะครับ ไปที่ MSphysics ไปที่ State แล้วก็ไปที่ Static นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ กดที่ Play Toggle Play นะครับ แล้วก็เล่นดู ผมเลื่อนกล่องแล้วยกขึ้นมากดชิปค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ ถ้ามันตกแปลว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเราคลิกแล้วก็เรากระแทกมันก็ปลิวนะฮะ โอเค แปลว่าใช้ได้ ผมกดตัว Reset นะครับ แล้วก็ผมก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ สร้างพื้นผิวใหม่นะครับ ผมสร้างไป ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ push pull ลงมา ศูนย์จุดห้า นะครับ คลิก สาม ครั้งนะครับ make group ไว้นะครับ เป็นพื้นผิวที่กว้างทีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับผมไปคลิกที่วงกลมนะครับ กด C นะครับ คลิกกดลูกศรขวานะครับ คลิกแล้วก็พิมพ์ ศูนย์จุดสาม enter นะครับ คลิก สอง ครั้งนะครับ หรือ สาม ครั้งก็ได้ move จากตัววงกลมขึ้นมานะครับ ไปที่มุมเลยนะครับ เลื่อนออกมานะครับ สัก สอง นะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า สอง เลื่อนไปข้างหน้า สอง โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็ push pull ออกมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ คลิก สาม ครั้ง make group นะครับ กด transparent นะครับ แล้วก็ผมก็ double click นะครับ ใส่ mid point ลงไปนะครับ เพื่อที่จะใส่จุดนะครับ จาก เจ เอช เจ เอช เอส Power Bar นะครับ เอ่อ น่าจะไม่สวยละครับ push อ่า โอเค อย่างเงี้ยน่าจะได้นะครับ โอเค ก็คลิกที่เส้น delete ไป ก็จะได้วงกลมนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะครับ ได้วงกลมที่ เรากำหนดจุดไว้นะครับ ทีนี้ก็ Copy ออกมานะครับผม Copy ออกมา สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ คลิกวงกลมสองอัน Copy ออกไป นะครับ สามนะครับ สองจุดห้า กับสาม ผมก็สร้างเส้น อ้างอิงมาแล้วก็ make group ไว้นะครับ สร้างเส้นอ้างอิง เข้า make group ไว้นะครับตัวเส้นอ้างอิง อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะครับผมก็ สร้างสี่เหลี่ยมนะครับกดขึ้นแล้วก็กด Ctrl ด้วยนะครับ คลิกแล้วก็พิมพ์ ศูนย์จุดห้า คอมมานะครับ ห้า แล้วก็ยืดมันขึ้นมานะครับยืดมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ คลิกสามครั้งแล้วก็ make group ไว้นะครับ แล้วก็ move มันขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับผมเอา X-ray ออกนะครับ แล้วก็ mirror นะครับใช้ mirror copy มานะครับ mirror ไปด้านหน้าอีก นะครับ แล้วก็ copy สองอันหน้าขึ้นมานะครับ move ขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ โอเคมีกล่องหกอันนะครับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงกลางอันหนึ่งนะครับ ผมก็กด Ctrl นะครับแล้วก็กดลูกศรขึ้นด้วย แล้วก็ใส่ไป หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นมา ศูนย์จุดสาม เหมือนเป็นจุดศูนย์ถ่วงนะครับ make group ไว้นะครับ คลิกตรงนี้ผมเอาออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาขั้นตอนการทำ action นะครับ action ของผม ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี hinge servo motor motor สปริงสองอันนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือการ setup นะครับ ไปที่ hinge นะครับคลิกแล้วก็ไปที่ล้อนะครับ คลิกจากล้อออกมา hinge ล้อหน้านะครับ คลิกจากล้อออกมานะครับ แล้วก็กล่องด้านบนนี้ใช้ servo นะครับ servo เลื่อนจากตรงกลางนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ ให้มันขึ้นแกนน้ำเงินนะฮะ โอเค ส่วนกล่องบนก็คือสปริงนะครับ สปริง กล่องบนจะเป็นสปริงทั้งสองอันเลยนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับใช้มอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ คลิกออกมานะครับ คลิกออกมาข้างนอก อ่ะพอเซตเครื่องมือเสร็จแล้วนะครับ action ของเราเซตเสร็จแล้ว ตัว hinge ไม่ต้องเช็คอะไรนะครับ ไม่ต้องเซตอะไร ตัว servo นะครับ ไปที่ ยู ไอ Toggle นะครับ Toggle ยู ไอ นะครับ ปกติ Simulation จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คลิกที่ตัว Servo นะครับ ไปที่ Joint นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Anchor Unit Min เป็นลบสามสิบนะครับ Max เป็น สามสิบ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะคาการ setup ไว้นะครับ left x นะครับ คูณ สามสิบ นะครับเซตเหมือนกันนะครับ อันนี้ลบสามสิบ max สามสิบ controller left x นะครับ คูณ สามสิบ multiply สามสิบ นะครับ ตัวสปริงนะครับ สปริงหน้าเนี่ย set strength เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ set strength เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ตามเนี้ยนะครับ ตัวหน้า ตัวหลัง มอเตอร์ เดี๋ยว servo เซตอย่างนี้นะครับ อ่ะมาดู servo นะครับ อันนี้เซตแล้ว ยังยังไม่เซตนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า นี้ ศูนย์จุดแปดห้า โอเค อันนี้เซตไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เสร็จแล้วตัวมอเตอร์นะครับ Accel เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้ใช้ left y นะครับ left y คูณ สามสิบ นะครับ left y ตัวขวา โอเค เป็น สามสิบ นะครับ ตัวซ้ายเป็นลบนะครับ ไหนดูสิ อ่ะ โอเค เขียนถูกนะ อ่ะ ตัวนี้ที่ toggle ยู ไอ นะครับ set accel เป็น ศูนย์จุดห้า set controller เป็น left y คูณลบสามสิบ นะครับ โอเค ทุกอย่างเซตครบไหม คลิกแล้ว อ่า โอเค โอเค เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค โอเค นะครับ เช็ค โอเค เช็ค โอเค สปริง สปริง อ่ะ เช็คครบแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอนต่อมาคือการเอา action กับชิ้นที่มันติดกันอยู่เนี่ย เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ ก็คือคลิกที่ Action กด Ctrl ค้างไว้ คลิกที่ล้อ แล้วก็คลิกขวา Make Group นะครับ คลิกที่ Servo กดที่กล่อง คลิกขวา Make Group คลิกที่ Spring คลิกที่กล่อง คลิกขวา Make Group นะครับ ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ คลิกที่กล่อง คลิกที่สปริง Make Group นะครับ คลิกที่มอเตอร์ คลิกที่ล้อ Make Group นะครับ คลิกที่สปริง คลิกที่กล่อง Make Group นะครับ คลิกที่สปริง คลิกที่กล่อง Make Group คลิกที่มอเตอร์ คลิกที่ล้อแล้ว Make Group นะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการเชื่อม action ต่างๆ ให้ทำงานด้วยกันนะครับ โดยมีกล่องตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ไปที่ Joint Connection Tool นะครับ คลิกที่ Action นะครับ Action ของชิ้น แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้คลิกที่กล่องนะครับ ที่มี Servo Servo อยู่ คลิกที่ Servo นะครับ แล้วก็คลิกที่กล่องที่มีสปริง คลิกที่สปริง แล้วก็คลิกที่กล่องตรงกลางนะครับ ทำเช่นกันนะครับ คลิกที่ Hinge คลิกให้โดนนะฮะ เอาให้ชัวร์ คลิกที่ Hinge คลิกที่กล่องข้างบน คลิกที่ Servo คลิกที่กล่องข้างบน คลิกที่สปริง คลิกที่กล่องตรงกลางนะครับ กด Joint Control Joint Connection นะครับ คลิกที่มอเตอร์นะครับ คลิกที่กล่องข้างบน คลิกที่สปริง คลิกให้โดนนะ คลิกที่กล่องกลางนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวมอเตอร์นะครับ คลิกที่กล่องข้างบน คลิกที่สปริง คลิกที่กล่องกลางนะครับ อ่ะ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวพื้นที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ ต้องคลิกขวาไปที่ MSphysics ไปที่ State แล้วก็ไปที่ Static ด้วยนะครับ อ่ะ ลองมาเริ่มเล่นเล่นกันดูนะครับ กดไปที่ Toggle Play นะครับ กด W กด W คือไปข้างหน้ากด S คือไปข้างหลังนะครับ W ไปข้างหน้า S ไปข้างหลังก็เหมือน up กับ down นะครับ A นะครับ กด A นะครับ A คือเลี้ยวซ้าย D คือเลี้ยวขวานะครับ กดไปข้างหน้า ระวังร่วงนะครับ <laughs> แล้วก็ เราก็ได้รถบังคับนะครับ ในแบบที่ เราต้องการนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสรุปตรงนี้นะครับ สรุปเป็นแบบนี้นะครับ Condition ทั่วไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว Setup นะครับ เซตตามนี้นะครับ ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ